ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคงดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ ในบรรดาคนเก่ง ผู้หญิงเก่งในเมืองไทยเนี่ยนะคะ ถึงแม้จะมีมากแต่เก่งจริงๆเนี่ยต้องพิสูจน์ดูได้จากคณะรัฐมนตรี คณะรัฐบาลในครั้งนี้มีผู้หญิงเป็นรัฐมนตรีแค่สองท่าน แล้วหนึ่งในสองนั้นนะคะ เป็นท่านหนึ่งซึ่งมีผลงานแล้วก็มาพูดคุยในรายการของเรานะคะ เป็นที่ประจักษ์ค่ะ ท่านนี้นะคะท่านผู้ชมก็ที่เป็นแฟนรายการก็จะคุ้นเคย แต่ยังมีงานและมีโครงการอีกมากมายค่ะ ที่ยังไม่ได้คุยให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ดร.อรรชกา สีบุญเรือง สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คราวที่แล้วเราได้มาคุยกันถึงงานนะคะกว้างๆในภาพกว้างๆที่ท่านรัฐมนตรีมารับงานของกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
จากที่ท่านเคยอยู่เลขาธิการ บี โอ ไอ อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งก็เป็นงานเฉพาะเฉพาะเฉพาะ แต่คราวนี้อย่างที่คุยกันไว้ว่าเป็นองค์รวมเลยต้องดูทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีมีเรื่องที่ยังเป็นโครงการที่จะต้องเอ่อเข้าถึงแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องคือโครงการอะไรคะ
ค่ะ เรื่องเร่งด่วนที่ได้รับมอบหมายมานะคะ
ค่ะเรื่องเร่งด่วน ค่ะ
ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนนะคะ
ค่ะ
คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เราจะเห็นว่ารัฐบาลออกมาในช่วงนี้หลายด้านด้วยกัน
ค่ะ พยายามมากๆค่ะค่ะ
นะ มีเงินกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
เงินระดับตำบลด้วยนะคะ
ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านก็นั่นก็หมู่บ้านละหนึ่งล้าน ตำบลก็ตำบลละห้าล้าน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีเงินลงทุนขนาดเล็กของหน่วยราชการ
ค่ะ ค่ะ
วงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทอีกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเพื่อที่จะ ลงไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ
กระตุ้นค่ะเศรษฐกิจค่ะ
เดี๋ยวเรายังจะมีภัยแล้งมาอีกเนี่ยนะที่
ใช่ค่ะ ฝนน่าจะหมดละค่ะ
รัฐบาลก็กังวล เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งเตรียมมาตรการตั้งแต่เนิ่นนะคะที่ว่า
ค่ะ
จะเข้าไปช่วย เนี่ยเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรที่เคยปลูกนาปรังเนี่ยนะคะถ้าทำไม่ได้เพราะว่าน้ำไม่พอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะปรับไปปลูกอย่างอื่นไหมหรือว่าจะมีกิจกรรมเสริมอย่างไรให้มีรายได้ที่จะเลี้ยงตัวเองได้ไม่เดือดร้อนนะคะนี้รัฐบาลก็รีบกำลังดำเนินการในในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเรื่องการส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชน
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ทุกคนบ่นเศรษฐกิจไม่ดีส่งออกน้อยค่ะ
เรื่องเรื่องส่งออกเรา ส่งออกก็ คือจริงๆส่งออกก็ไม่ได้แย่มากนะ
ค่ะ
คือมันหายไป ลดลงในแง่เป็นดอลลาร์หายไปห้าเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆถ้าคิดเป็นบาทเนี่ย
เพราะเศรษฐกิจโลกด้วยอาเศรษฐกิจโลกด้วย ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ติดลบนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยเพราะว่าค่าเงินบาทช่วงนี้อ่อน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นจากต้นปีเท่าไหร่สามสิบเอ็ด สามสิบสองกลายเป็นสามสิบหกเนี่ยนะคะตรงนี้ก็ช่วยได้คือขายทอนออกมาเป็นเป็นบาทเนี่ยนะคะก็ยังก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ในขณะเดียวกัน เอิ่มเราก็ยังต้องไปอาศัยการลงทุนของภาครัฐค่าใช้จ่ายภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็นตัวหลัก
ค่ะ
เนื่องจากการบริโภคเนี่ยมันก็ไม่ได้ของประชาชนทั่วไปมันก็ไม่ได้เพิ่มมาก
ค่ะ
ส่งออกก็ติดลบอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งที่จะต้องพยายามกระตุ้นก็คือการลงทุนของภาคเอกชนด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้ก็มีมาตรการที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะคะท่านก็อยากจะเห็นว่าในช่วงปีนี้ปีหน้าทำยังไงจะกระตุ้นให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนเร็วขึ้นนะคะก็มีการเร่งไปที่
ค่ะ ค่ะ
บี โอ ไอ นะคะโครงการที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้ไปดูนะคะว่าถ้าหากเริ่มลงทุน
ค่ะ ค่ะ
เร็วขึ้นในปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะให้สิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเป็นพิเศษไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการจูงใจ เป็นการกระตุ้นให้ทำ
ค่ะ
ให้พัฒนาเร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะส่งส่งเสริมเนี่ยเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่ชายแดน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะคะที่เราเรียกกัน Border Special Economic Zone ออกมาแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการกำหนดเนี่ยประเภทกิจการที่ถ้าไปลงทุนที่ที่ชายแดนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้สิทธิประโยชน์พิเศษสูงสุดอะไรนะคะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ เอ่อ เอ่อ ส เอ่อ ธุรกิจที่จะส่งเสริม
ก็เป็นทั่วไปนะคะเกษตรแปรรูปมีเรื่องพวกอุตสาหกรรมที่เนี่ยชิ้นส่วนใช้แรงงานพวกนี้ที่มองดูว่าน่าจะมีความสนใจที่จะไปลงทุนที่ชายแดนนะคะก็จะให้สิทธิประโยชน์พิเศษเพราะว่าตอนเมื่อต้นปีเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
บี โอ ไอ ได้ปรับสิทธิประโยชน์ลดประเภทกิจการแล้วก็ลดสิทธิประโยชน์ด้านภาษีลงไปค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าถ้าไปลงที่นั่นก็จะให้พิเศษแต่ขณะเดียวกันก็มองดูว่ายังมีอุตสาหกรรมหรือว่ามีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่อาจจะไม่สนใจที่จะไปลงทุนที่ชายแดนเพราะไม่ได้สนใจตลาดเพื่อนบ้านแต่อยากจะผลิตเพื่อตลาดในประเทศไทยหรือว่าผลิตเพื่อส่งออกเพราะฉะนั้นก็ก็มาดูว่าน่าจะมีการเนี่ยให้สิทธิประโยชน์เนี่ยในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษในรูปแบบคลัสเตอร์คืออุตสาหกรรมที่ที่มีการกระจุกตัวพอสมควรเนี่ยนะคะและมีความเชื่อมโยงอย่างเช่นกับมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยเชื่อมโยงกับในแง่ที่ว่ากับท้องถิ่น
อ๋อค่ะก็เป็นการกระตุ้นค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ในแง่ที่อาจจะมีวัตถุดิบเช่นพืชผลเกษตรเนี่ยนะหรือมีการจ้างงานมีการใช้เนี่ยมีการเชื่อมโยงกับ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี
ค่ะ
เนี่ยนะที่เป็นซัพพลายเออร์ให้ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมีการเรียกว่าพัฒนากันขึ้นมาเป็นคลัสเตอร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี้เราก็มองดูว่ามีบริเวณไหนบ้างต้องดูพื้นที่ด้วยนะคะกับอุตสาหกรรมด้วยก็มีการกำหนดเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เก้า เก้าจังหวัด
อ๋อ ค่ะ
โดยที่เจ็ดจังหวัดเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่มีอุตสาหกรรมค่อนข้างหนาแน่นไล่มาตั้งแต่นครราชสีมานะคะอยุธยาปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็จังหวัดใหม่ๆที่เริ่มมีอุตสาหกรรมเช่นปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา
ค่ะ
แล้วก็ที่มีอุตสาหกรรมหนาแน่นมากก็คือชลบุรีระยองนะกลุ่มนี้จะมีอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมอย่างชิ้นส่วนพวกชิ้นยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่าปิโตรเคมีจะอยู่ในย่านอย่างปิโตรเคมีก็คือชลบุรีระยองนะคะพวกเนี้ยก็ถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไฮเทคหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมอนาคตที่เราอยากจะเห็นเนี่ย บี โอ ไอ ก็จะให้สิทธิประโยชน์พิเศษเพิ่มเติมนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีที่จังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตอีกสองจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้อยากจะพัฒนาเป็น ไอ ที Hub นะพวกดิจิทัล
อ๋อค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะคะก็เพราะฉะนั้นก็รวมเป็นเก้าจังหวัดเราเรียกว่า Super Cluster นะคะถ้าลงทุนในพื้นที่นี้ยื่นคำขอรับการส่งเสริมจาก
ค่ะ
บี โอ ไอ ภายในสิ้นปีห้าเก้านะคะแล้วก็เปิดดำเนินการให้เร็วที่สุดอย่างเช่นปีหกสิบอะไรเงี้ยก็จะได้สิทธิประโยชน์พิเศษเพิ่มเติมนะคะได้
ค่ะ ค่ะ จะได้ลดภาษี
ยกเว้นภาษีเงินได้แปดปีบวกลดหย่อน
อ๋อค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าปีนะคะแต่เราได้รัฐมนตรีคลังที่ใจดีนะคะท่านบอกว่าถ้าเป็นกิจการอะไรที่เราอยากได้เป็นพิเศษ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระทรวงคลังจะมีแพ็กเกจพิเศษยกเว้นภาษีเงินได้อาจจะไปถึง สิบถึงสิบห้า ปีก็ได้แข่งกับประเทศอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้มากกว่าที่กฎหมาย บี โอ ไอ จะให้ได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
และเราอยากจะเห็นงานวิจัยเนี่ยอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยเอางานมีศูนย์วิจัย
ค่ะ
มากขึ้นเนี่ยนะต่างชาติมาลงทุนทำงานวิจัยเอามาเพื่อมาใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการให้สิทธิประโยชน์แก่นักวิจัยระดับโลกที่ย้ายมาทำงานเมืองไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางกระทรวงคลังบอกเลยให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้เลยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติแต่ต้องเป็นนักวิจัยชั้นนำจริงๆ
ค่ะ เพื่อจะได้นำเอานวัตกรรมใหม่ ๆ จากนักวิจัยเข้ามาใช้ในบ้านเรา
ค่ะ ใช่ แต่ต้องเป็นนักวิจัยชั้นนำของโลกนะเนี่ยจะจะหรือว่าให้
ค่ะ
permanent resident เนี่ยนะคะถิ่นที่อยู่ถาวรเนี่ยไปเลยอำนวยความสะดวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า super cluster แล้วก็จะมีคลัสเตอร์อื่นๆเช่นเกษตรแปรรูปนะคะเอาขอโทษค่ะใน
ค่ะ ค่ะ
super cluster เนี่ยตอนนี้กระทรวงวิทย์กำลังคิดจะเสริมเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อ Food Innopolis
อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นจุดที่อยากจะเห็นมีงานวิจัยเชิงที่เกี่ยวกับอาหารก็จะไปเชิญชวนบริษัทไทยใหญ่ๆที่ลงทุนทางด้านอาหารหรือว่าจากต่างประเทศเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มามาใช้เนี่ยเมืองไทยเป็นเป็นศูนย์ในการทำวิจัย
ค่ะ
เนี่ยนะคะที่เกี่ยวกับอาหารด้วยอันนี้ก็จะอยู่ใน super cluster นี้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
นี่เป็นต้นส่วนอย่างที่เรียนว่าคลัสเตอร์อื่นๆอาจจะได้สิทธิประโยชน์น้อยลงมาหน่อย
ค่ะ
ก็อย่างเช่นเอ่อเนี่ยเกษตรแปรรูปซึ่งเราก็กำหนดพื้นที่ห้าบริเวณทั่วประเทศแล้วก็กลุ่มสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มแต่ว่าเราจะต้องเลือกนะคะว่าไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมพวกนี้อย่างชิ้นส่วนยานยนต์ก็ต้องเป็นชิ้นส่วนที่ไฮเทคเลยเรายังไม่มีนะคะอย่างเช่นชิ้นส่วนที่พวกเกียร์
ค่ะ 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 ค่ะ
transmission หรือว่าพวกประหยัดพลังงานเนี่ยชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยนะคะหรือหรืออย่างในเรื่องของสิ่งทอก็ต้องเป็นพวก functional textile
ค่ะ
อาหารก็เป็นเอ่อเนี่ยเป็นพวกของ functional food health food อะไรเงี้ยนะซึ่งมันต้องใช้งานวิจัยเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นโครงการเหล่านี้จะต้องไป
ค่ะ ก็มันเหมือนกับเป็นเอ่อธุรกิจใหม่
ร่วมมือกับสถาบันวิจัย
ๆ ด้วยเป็นตัวเปิดตัวธุรกิจใหม่
ค่ะใช่ใช่ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมของประเทศไทย
ๆ อย่างที่เราเคยต้อง Import เข้ามา เราก็พยายาม
นะ
ท ทำให้ได้ในเมืองไทย
ในเมืองไทยได้ด้วย
แล้วเราก็ลดภาษี
ค่ะชักจูชักจูงการลงทุนให้เกิดในประเทศไทยเพราะว่าเรามีเนี่ยอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเราก็เป็นเรียกว่าใหญ่ที่สุดในในอาเซียนนะคะเป็นผู้ส่งออกผู้ผลิตรายใหญ่แต่ทำยังไงเนี่ยจะมีการวิจัยทางด้านอาหาร
อะไรต่างๆค่ะชักจูงค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันเรื่องของ food ingredient นะ
ค่ะ
ที่จะมาทำมาเนี่ยงานวิจัยทำไงทำอาหารให้สดให้ดีแพคเกจจิ้งทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเนี่ยตัวอาหารสำหรับผู้ป่วยเนี่ยนะพวกนี้ค่ะสามารถที่ยังมีความต้องการหรือผู้สูงวัยเนี่ยที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นนะคะ
ค่ะนอกจากเอ่อเขตการส่งเสริมเอ่อในเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วเนี่ยได้ทราบว่าท่านรัฐมนตรีมีโครงการเกี่ยวกับเรื่อง เอส เอ็ม อี ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก้าวไปถึงไหนคะในความต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะนอกจากเรื่องกระตุ้นการลงทุนแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
งานอีกด้านหนึ่งที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้รับมอบหมายก็คือเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ค่ะ
ให้แก่ เอส เอ็ม อี Strong Together เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นโยบายท่านท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าเราก็ทราบดีแล้วเรามี
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เป็นจำนวนมากนะคะสองล้านกว่าราย
ค่ะ
แต่ว่ามีจดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หกแสน รายเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่
ที่เหลือที่เขาไม่ได้จดทะเบียนเป็นเพราะว่าเอ่อไม่ qualify หรือว่าเขาไม่รู้เรื่องหรือเขาเอ่อทำไปแบบไม่ต้องมาตรฐานทำไปขายไปยังไงคะ
ก็เป็นบุคคลธรรมดา ก็คือส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นบุคคลธรรมดา เพราะว่า
ค่ะ
ก็ทำธุรกิจกันคือไม่เสียภาษีว่า
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ง่ายๆเนี่ยนะคะไม่จดทะเบียนก็ก็ทำกันค้าขายหรือทำผลิตสินค้าเนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ในห้องแถวมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ เป็นในครัวเรือนค่ะค่ะเป็นครอบ
เนี่ยนะค้าขายบ้าง เนี่ยทำการทำค้าขายทำค้าปลีกอะไรพวกเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มองว่าคือถ้าเราจะลงไปช่วยเหลือ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เหล่านี้เนี่ยก็ต้องดึงให้เข้ามาเข้าระบบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะทางก่อนที่จะพูดถึงมาตรการของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็ขอฉายภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นกระทรวงคลังเองก็มีมาตรการออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมาตรการการเงินการคลังนะคะการเงินก็ที่จะช่วย
อ๋อค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็คือในเรื่องของเอ่อเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ
ค่ะในการที่เขาจะขยายธุรกิจ
วงเงินหนึ่งแสนหนึ่งแสนล้านบาท
อ๋อ
ค่ะจะขยายธุรกิจจะปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอะไรไงเนี่ยนะคะอันนี้ได้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และมีการปรับเงื่อนไขในเรื่องของเอ่อการค้ำประกันเงินกู้เนี่ยทำให้กู้ได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้คือแบงก์ปล่อยกู้ได้ง่ายขึ้นด้วยอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องแล้วก็ยังมีการตั้งเงินกองทุนนะคะประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หกพัน ล้านบาทระหว่างเนี่ยธนาคารออมสิน เอส เอ็ม อี Bank แล้วก็ธนาคารกรุงไทยเพื่อที่จะไปร่วมทุนกับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ในเรื่องภาษีเนี่ยก็พยายามจะกระตุ้นให้เนี่ยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าระบบนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเผื่อเอ่อเป็นผู้ประกอบการใหม่เนี่ย ก็จะได้ยกเว้นภาษีเงินได้ ห้า ปีนะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไปจดทะเบียนกับสรรพากรเนี่ยนะเสียภาษีเป็นเป็นหรือเป็นเรื่องเป็นราวนะคะหรือ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ทั่วไปเนี่ย ก็จะได้ลดหย่อน อัตราภาษีเงินได้เนี่ยนะคะ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นเวลา สอง ปีจากรายคือรายได้ที่กำไรที่สุทธิที่เกิน สามแสน บาทเนี่ยนะคะปกติเสีย
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยไปจนถึง
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมาตรการ ที่อย่างน้อยช่วยในเรื่องสภาพคล่องนะ
ให้เขาเข้ามาในระบบด้วย
แล้วก็เข้าระบบด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็จะได้ไปดูมาตรฐาน
แล้วหน่วยงานที่จะช่วยนะไม่ว่าจะขอกู้แบงก์คือเรื่องทำบัญชีด้วยมีบัญชีเดียวเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ทำให้
คุณภาพอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ
มีหลักฐานไปขอกู้แบงก์ได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
หรือไปขอความช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราก็มีหน้าที่เรื่องเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ค่ะ
ให้แก่ผู้ประกอบการนะคะซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีนโยบายนะคะหรือบางทีก็แยกเป็นสามกลุ่มแล้วแต่คือกลุ่มแรกก็คือ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่ผู้ประกอบการใหม่นะก็อยากได้พันธุ์ใหม่ที่ใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้นะคะหรือใช้
ค่ะ
ไอ ที เข้ามานะคะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่กำลังเดือดร้อนอยากจะต้องปรับแผนธุรกิจให้อยู่รอดได้นะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีศักยภาพ แต่แต่ทำไงจะให้เข้มแข็งเติบโตต่อไปและในที่สุดแล้วก็เติบโตแล้วไปต่างประเทศ
ค่ะ
ได้ด้วยไปประเทศเพื่อนบ้านไปอาเซียนหรือยังไงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีมีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆภาครัฐที่จะแบ่งงานกันทำในเรื่องเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ก็เป็นหน่วยปฏิบัติหลัก
ค่ะ
ที่ที่จะทำทำในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการบูรณาการกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงวิทยาศาสตร์ดูว่าเอ๊ะเราจะมีงบของงบเพิ่มอีกไหมเพื่อที่จะทำให้มากขึ้นในเรื่องของการตลาดก็ดีเรื่องของการ
ค่ะ
วิจัยนะคะเอานวัตกรรมมาใช้ในเชิงพาณิชย์ให้ให้ให้มากขึ้นนะคะเนี่ยรวมทั้งเรื่อง
ค่ะ
ผลิตภาพบริหารจัดการให้ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงว่าการที่ให้มาจดทะเบียนแล้วก็มีสิ่งจูงใจนะคะ เช่นเว้นภาษี ห้า ปี หรือว่า
ค่ะ
เอ่อ เกิน สามแสน แล้วเคยเสีย สิบห้าถึงยี่สิบ ก็เสียแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ตอนนี้มาตรการนี้ออกมาแล้วหรือยังคะ ได้ใช้หรือยังคะ
กำลัง ครม.ให้ความเห็นชอบแล้วค่ะ
ค่ะ
กระทรวงคลังกำลัง
แล้วเขาจะเริ่มใช้ตรงนี้ปีหน้า
อยู่ในระหว่างการการ การออกประกาศค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็สามารถที่เข้าสู่ระบบนี้ในปีหน้าได้หลังจากที่ประกาศใช้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคาดว่าจะมี เอ่อ คนที่เข้ามาสู่ระบบนี้ จากที่เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีว่าจากล้านกว่ามีคนจดจริงๆแค่ หกแสน
มีเอส เอ็ม อี พูดกันมีสองล้าน
ค่ะ สองล้านกว่า
สามกว่าสองจุดหก ล้านอะไรทำนองเนี้ยนะคะ
มามาจดทะเบียนจริงๆแค่หกแสนเพราะฉะนั้นอีก
มีแค่หกแสน
สองล้านก็ยังไม่ ยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอย
ยังไม่เข้าระบบค่ะ
ไม่ได้เข้าระบบ
เราก็คงไม่หวังหมดนะคะแต่ว่าก็คงจะต้องร่วมมือกันในการที่
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าจะต้อง มีแคมเปญหรือมีอะไรนะให้
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมายังไม่เคยมีการทำตรงนี้มาก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือจะต้องออกเป็นกฎหมายออกมาด้วยถูกไหมคะ
คือไม่แน่ไม่แน่ใจมันอาจจะไม่ถึงขั้นกฎหมายอะนะคะคือมาตรการของของกระทรวงคลัง
ค่ะๆ อ๋อกระทรวงคลัง ก็ต้องเป็นระเบียบกระทรวงคลังออกมาอีกนะคะ
ก็เป็น ค่ะใช่
ค่ะ ซึ่ง เอ่อ จากการที่ท่านรัฐมนตรีได้มีประสบการณ์ในการพัฒนา ตอนนี้เนี่ยธุรกิจในเชิงอะไรคะที่คิดว่าจะไปได้เร็วที่สุดใน ใน ในสายตาของกระทรวงอุตสาหกรรมที่มอง จะในด้านอาหาร หรือจะในด้าน เอ่อ เทคโนโลยี หรือจะในด้านคอมพิวเตอร์ หรือจะในด้าน
ความจริงหลากหลายค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราไป ลงไปดูแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าพูดยากจะบอกว่าอุตสาหกรรมไหน
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่ากันนะขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
เนี่ยลักษณะของของผลิตภัณฑ์นะคะมีความโดดเด่นไหมมีมูลค่าเพิ่มสูงไหมถ้าคุณอาหารแต่ถ้าไปทำอาหารง่ายๆแข่งขันสูงเนี่ยมันก็
ค่ะ ค่ะ
รายได้ก็น้อยมาจิ้นก็น้อยใช่ไหมกำไรน้อยแต่ถ้าคุณทำเนี่ยสินค้าที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูง
ค่ะ ค่ะ
ขายได้กำไรมันก็จะได้กำไรมากกว่าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องต้องขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะเอานวัตกรรมใหม่ๆไปใช้หรือหรือมีการความคิดสร้างสรรค์
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะอย่างเรื่องพวกอุตสาหกรรมแฟชั่นก็ต้องมีการออกแบบที่ มีมีอะไรที่ต่างกับคนอื่นเขาอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าไปไล่ดูเนี่ย เอส เอ็ม อี ทุกทุก sector เนี่ยก็มีที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีที่ยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้นะดูรายที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างว่าเราเองก็จะต้องพัฒนาตัวเราเองอย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ปัญหาของการที่จะขยายตรงนี้ค่ะ จะติดอยู่ด้วย เอ่อ ความ ความเคยชินเก่าๆของเขาไหมคะว่าถ้าทำอย่างนี้คล่องตัว ออก คือไม่ได้อยู่ในระบบจะได้ไม่ต้องเสียภาษีอะไรเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะมันมีส่วนไหมคะว่ามันเป็น ยังเป็นปัญหาอยู่ในความเคยชินหรือว่าความเข้าใจของคนทำธุรกิจ
คือคน คนทั่วไปบางทีก็แบบคือมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นการเสียภาษีนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่
ใช่ค่ะ
อะไร เหมือนมันทำไมฉันต้องเสีย
ค่ะ
แต่ไอ้เราอย่างพวกข้าราชการพวกที่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
ทำงาน มันก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะแล้วดูว่ารัฐบาลก็ต้องมีความต้องการใช้เงินจะไปช่วยคนที่เขาแย่กว่าเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ช่วยกันเสียภาษีแล้วรัฐบาลจะเอา
จะเอาเงินที่ไหนค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้
เอาเงินที่ไหนมาใช้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีความรับผิดชอบเหมือนกันทุกคนเนี่ยคือจะเอาแต่ได้เอาอย่างเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ เออ <chuckles> ค่ะ
คือจะขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลต้องการความช่วยเหลือแต่ขณะเดียวกัน คนที่ประสบความสำเร็จแล้วที่มีความสามารถที่จะเสียภาษีแล้วเนี่ยได้เนี่ยนะคะก็ควรจะต้อง
ค่ะ
มาเข้าระบบด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ งานวิจัยของเราในตอนนี้ค่ะ เมื่อตอนต้นที่ท่านรัฐมนตรีพูดว่าต้องร่วมมือกับ เอ่อ เอ่อ เอานำงานวิจัยอะไรต่างๆมาพัฒนาด้วยเงี้ย เรามีนักวิจัยแล้วก็ผลงานวิจัยที่จะมาต่อยอดเนี่ยค่ะ เป็นจำนวนที่ว่าเยอะไหมคะ
โอ้ มี มีเยอะเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราทำงานร่วมกับทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ด้วยแต่จริงๆแล้วยังมีมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่มีอาจารย์ที่ทำงานวิจัยฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมเราเอง
ค่ะ
เราก็จะดูว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมีจุดเด่นที่ตรงไหน เวลาผู้ประกอบการต้องการความช่วยเหลือ ต้องการงานวิจัยมาเสริมเนี่ยเราก็จะแนะนำไป
ค่ะ
หรือเราบางทีเราก็สนับสนุนด้านการเงินด้วย เพื่อที่จะให้สามารถที่จะปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้ก็แต่ขณะเดียวกันเราเนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีนักวิทยาศาสตร์เยอะมาก มีงานวิจัยอยู่เยอะมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เราก็คุยกันว่าจะต้องบูรณาการกันนะคะคืออย่างบางโครงการเนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ทำมีเงินสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยพัฒนาระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอในขณะเดียวกันจะไปเอาความช่วยเหลือจากกระทรวงวิทยาศาสตร์เอางานวิจัยมาใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็คุยกันว่าเนี่ยทำไมไม่บูรณาการ
ใช่ค่ะ
ไอ้สองโครงการมาแล้วเอาเงินมาช่วยเหลือผู้ประกอบการให้ได้
ค่ะ
impact จริงๆจังๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำทำร่วมกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะมีความบูรณาการกันมากขึ้นและรายที่เก่งๆแล้วจะส่งออกไปต่างประเทศเราก็จะต้องบูรณาการกับกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
กันมากขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ ในสามนาทีสุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านรัฐมนตรีฝากอะไรกับท่านผู้ชมค่ะ อะไรที่ตอนนี้เป็นงาน มีงาน Exhibition อยู่ตรงไหน หรือว่ามีงานอะไรที่ต่อเนื่อง หรือมีอะไรที่อยากจะฝากผู้ชมรายการของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศและก็ในต่างประเทศด้วย เชิญค่ะ
ค่ะก็กระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ยังมีงานด้านอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนกันเรื่องของ เอส เอ็ม อี ตอนนี้เรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์ก็อยู่ในระหว่างของการปรับปรุงกระบวนการทำงานระยะเวลาในการทำงานเพื่อที่จะลดขั้นตอนในการออกใบอนุญาตที่เกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะในเรื่องของเนี่ยเรื่องกากอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ
ก็กำลังติดตามผลนะคะเพราะว่าเมื่อต้นปีเนี่ยเราก็มีแผนแม่บทในการดูแลกากอุตสาหกรรมโดยเฉพาะที่ทั้งกากอันตรายและไม่อันตรายนะคะก็ปีนี้ก็ในเบื้องต้นยังเหลืออีกสองเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีแนวโน้มที่ที่ดีขึ้นมากเพราะว่าเรามีการจัดสัมมนาทั่วประเทศพยายามดึงผู้ประกอบการมาเข้าระบบจดทะเบียนในการที่จะส่งกากอุตสาหกรรมเนี่ยไปสู่ผู้ที่บำบัดที่เป็นระบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ก็ก็เห็นชัดว่ามีจำนวนกากอุตสาหกรรมนะที่เข้าระบบมีการจดทะเบียนมีการแจ้งในการบำบัดอะไรเงี้ยหรือแม้แต่เก็บไว้อยู่ที่โรงงานตัวเองก็มีการแจ้งที่เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ได้เห็นว่าเรื่องของการจัดการกากอุตสาหกรรมและในนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียวอุตสาหกรรมที่เป็นเอ่อเรียกว่านิเวศนะคะเชิงนิเวศเนี่ยทั้งในแง่ของนิคมอุตสาหกรรมไปจนถึงเมืองอุตสาหกรรมนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
eco ที่เป็น eco town
ค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมเนี่ยให้ เมืองก็ดีนิคมอุตสาหกรรมก็ดีหรือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่กับประชาชนได้
ค่ะ
โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้ก็เป็นงานอีกด้านหนึ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมก็เร่งทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ท่านผู้ชมคะ ฟังแล้วนะคะ ครอบคลุมนะคะ ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึง เอ่อ การบูรณาการของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงวิทยาศาสตร์ และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สุดท้ายมาลงที่ว่าแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมกากของผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นปัญหามาก ทำให้คนเดี๋ยวก็มีม็อบ เดี๋ยวก็มาร้องเรียนเรื่อง เอ่อ การอยู่ร่วมกันในชุมชนของโรงงานอุตสาหกรรมกับ เอ่อ ชาวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้นำทั้งหมดมาบูรณาการ แล้วก็ให้ความรู้ให้ความเข้าใจ และพยายามที่จะเสริมสร้างเหมือนติดปีกให้กับทุกคนนะคะ เพราะภาคเศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้มีการกระตุ้นที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส เอ็ม อี นะคะ ต้องเรียกว่าท่านรัฐมนตรีท่านนี้เป็นเจ้าแม่ เอส เอ็ม อี เลยค่ะ เพราะว่าท่านจะเชี่ยวชาญแล้วก็เข้าใจในปัญหาและอุปสรรค รวมทั้งเส้นทางที่จะผลักดัน เอส เอ็ม อี นะคะ ถือว่าท่านเป็นผู้ ผู้รู้ในเรื่องนี้อย่างดีนะคะ ฟังแล้วเนี่ยก็พอจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ท่านคงไม่คิดว่าเศรษฐกิจไทยแย่แย่ ถ้าคิดแต่อย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่มีการพัฒนา มันก็ไม่มีกำลังใจ แล้วมันก็ไม่มีการเริ่มต้น ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรีสามารถที่จะ เอ่อ ช่วยกันผลักดันนะคะ ให้เศรษฐกิจภายใต้ เอ่อ โครงของอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายที่ท่านรัฐมนตรีดูแลนะคะ ไปถึงเป้าหมาย แล้วก็ให้ลืมตาอ้าปาก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีก สองล้านกว่า โครงการ แล้วก็ภาคธุรกิจเยอะแยะที่ยังไม่ได้มาจด ยังไม่ได้มาเข้ารูป มันจะทำให้มีการยกระดับทั้งมาตรฐาน ทั้งเอ่อ
ค่ะ
การที่จะขยาย รวมทั้งการที่จะพัฒนาด้วยนะคะค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรี
ค่ะ ต่อไปค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็หากว่ารายการนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณสายสม
จะเป็นสื่ออะไรได้ในโอกาสหน้าก็ถ้ามีโครงการอะไรใหม่ๆ ก็สามารถที่จะมา เอ่อ พูดคุยนะคะ แฟนๆรายการก็เป็นแฟนท่านรัฐมนตรีเยอะด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณสายสมค่ะ
ค่ะ ท่าน ผู้ชมคะ รายการของเรานะคะ ก็พยายามจะนำสิ่งดีๆนะคะ มาแบ่งปันโครงการดีๆ แล้วก็คนดีๆ มานำเสนอสิ่งที่หลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นปัญหา หลายท่านอาจจะคิดว่า เอ้ย มันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่วันนี้ค่ะ ทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ เราถึงจะไปรอด ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ และขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รายการต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ